นะมีบ้านเช่า6หลังนะครับทุกหลังกระแสเงินสดบวกนะครับเยี่ยมนี่ถือว่ามาตามตำรา มีเงินสำรอง12เดือนสำหรับทุกหลังนะครับกำไรส่วนต่างก็เก็บเอาไว้นะฮะเอาไว้เผื่อว่าผู้เช่าหายไปก็จัดการนี่เขาจัดการได้ดี อยากจะนำเงินส่วนเกินจากกระแสเงินสดที่เป็นบวกไปโปะเพิ่ม รบกวนขอแนวคิดในการโปะ จริงๆถ้าเรามีสำรองแล้ว มีส่วนเกินจะเอามาโปะ ไม่ได้มีสูตรอะไรเป็นพิเศษเลยเพราะว่าถ้าเราโปะตามงวดก็คือเราโปะวันเดียวกับค่างวดเลยค่างวดจ่ายไว้ที่1เราจะโปะเท่าไหร่ก็เรื่องของเราเลย แต่ถ้าโปะสัก 10% มันก็จะเร็วขึ้นผ่อนหมดเร็วขึ้นประมาณ7ปีนะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยประมาณสัก 5-6% ที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะ ยิ่งถ้าเกิดดอกเบี้ยต่ำกว่านี้ก็จะยิ่งได้ประโยชน์มากขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็โปะได้แล้ว เพราะว่าเรามีเงินสำรองแล้วไม่ต้องกลัว ใจผมแนะนำอย่างนี้นะฮะ ถ้าเป็นไปได้คุณมี6หลัง ทุกหลังมีกระแสเงินสดส่วนเกินอย่าโปะใครโปะมันให้ทุ่มโปะ พอนึกภาพทุ่มโปะออกไหม แต่ละอันสมมติมี6อันกระแสเงินสดเหลือเอามารวมกันแล้วโปะหลังที่1ย้ำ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 ถูกไหม3 ปีขอลดดอกเบี้ยขอรีไฟแนนซ์ นะฮะ ให้ดอกประคองต่ำแล้วก็ย้ำย้ำย้ำให้สินทรัพย์มันปลอดหนี้ เพราะว่าหลักของการถือครองอสังหาริมทรัพย์แบบให้เช่าก็คือเพิ่มมูลค่า นะฮะจริงๆถือไปเรื่อยๆมันเพิ่มมูลค่าอยู่แล้วตกแต่งอะไรต่างๆมูลค่าก็เพิ่มแล้วก็ลดหนี้ เพิ่มมูลค่าทรัพย์สินแล้วลดหนี้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นตัวปลอดภาระได้เร็วเท่าไหร่มันก็เป็นประโยชน์กับเราถูกไหมเราถือสินทรัพย์ปลอดภาระ6หลังโอ้โห ถูกไหมฮะค่าเช่าก็เก็บเนียนตาเลยทีนี้นะฮะก็ให้ไกด์เป็นแบบนี้โปะเป็นสัดส่วนเท่าไหร่แล้วแต่เรา นะโปะวันเดียวกันกับ ที่เรา จ่ายค่างวด แต่ที่เน้นหน่อยก็คืออย่าไปโปะกระจายนะครับ6ห้องก็โปะ6หลังแต่ว่าให้โยกตัวอื่นจ่ายตามงวดไป แล้วก็เริ่มโปะตัวที่อาจจะเหลือน้อยก็ได้ครับโปะถมให้มันหมดเร็วๆนะฮะเพื่อให้เราหมดภาระหนี้การหมดภาระหนี้ เคลียร์จำนองได้มันไม่เพียงแต่กระแสเงินสดเราเก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ เราจะได้อะไรด้วยรู้ไหมเราจะได้เรื่องของเครดิตด้วยกับธนาคารนั้น คุณผ่อนบ้านหนึ่งหลังแล้วปิดบัญชีหมดได้นะคุณไม่ได้ธรรมดานะฮะคนส่วนใหญ่เขาต้องทำครบ30ปี ถูกไหมแต่เราทำหมดได้ภายใน15ปี12ปี10ปี7ปีถูกไหมฮะแต่ถ้าน้อยไปเขาก็ไม่รักคุณนะโอ้โหไอ้นี่3ปีจบถูกไหมฮะไม่กินดอกเบี้ยมันน้อยเหลือเกิน <laughs> นะโอเคนะ ก็ฝากดูนะครับ